ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดเสร็จแล้วกลับบ้านนะคะนี่ ทางกลับบ้านไม่มีหดแสงไฟไหม เดี๋ยวเปิดแฟลชโทรศัพท์ก่อน เปิดแฟลชโทรศัพท์มั้งเปิดแฟลชโทรศัพท์ก็ไม่ขึ้น อัดวิดีโอ มีเงิน โชคดี โชคดี มีเงิน อย่าเห่า นี่นี่นี่ เจ็ดเอง เจ็ดไงจะใครล่ะ อย่าเห่า จำเดียวไม่ได้เปล่านะ เมื่อก่อน ทางกลับบ้านทางกลับบ้าน มืดตื้อๆฮะ แสงไฟผู้ใดบ้านเนี่ย สวยจนหมาจำไม่ได้ สวยจนไอ้เงินกับไม่โชคดีจำไม่ได้ นี่ทางลงบ้านรถผู้ใดเนาะนะ ส่องมาทางนี้ ไฟฉายก็ไม่ได้เอามา ต้องรถผู้ใดดอก โอ้ขอบคุณที่ส่องไฟให้นี่ ทางเข้าบ้าน รถใครเนาะมืดตึ๊ดตือขยับมาจากบ้านป้าถอนก็เป็นบ้านแจ๊ด ลงไปนี่แหละขี้ตม มีเพียงแสงเดือนและแสงดาวพอลางๆ ดูเอานะคะ เวลาที่เดินมาจากบ้านพี่วิถึงบ้านแจ๊ดเนี่ยเป็นเวลากี่นาที จะประมาณนี้แหละ ไม่ไกลประมาณสองร้อยเมตร ไม่ใกล้ไม่ไกล สองร้อยเมตรก็ถึงบ้านแล้วค่ะ โอ้ฟ้าเหลื่อม เห็นไหมคะในเดือนในดาว ในดาวในเดือน นี่ท้องฟ้า มีดาวเพียงหนึ่งเดียว เดือนและดาว ไหนล่ะ อันนี้มิบมิบอยู่หันสิพลาดขี้ตม เป็นเนินชันลงมาเด้อ มาที่เฮา ถึงแล้วนะคะนี่บ้านแจ๊ดนะคะนี่ อันนี้คือบ้านแจ๊ด